อุ้ย ตกใจ จะอยู่กับพี่นมสดไปเร็ว นมสดมาเลี้ยงน้องให้แน่หน่อย นมสดเอ้ย นมสดเลี้ยงน้องหน่อย น้องแมวหลงมา วัน ที่ทำบุญหาคุณยายวันสุดท้าย ตอนเช้าตอนตื่นขึ้นมา เดี๋ยวก็เห็นน้องแมวตัวนี้มาแอบอยู่ข้างโอ่ง ก็เลยเอามาเลี้ยง <laughs> ยังไม่มีชื่อ เพราะว่ายังไม่รู้เพศน้องว่าเป็นเพศหญิงหรือชาย ก็มีพี่นมสด คอยเลี้ยงน้องช่วย นมสด เลี้ยงน้องนา แม่จะไปหาหนุ่มนา ให้นมสดเลี้ยงน้องนา <laughs> เขาเป็นห่วงน้อง เมื่อคืนวาน ข้างบ้านแหววตรงชายคาที่เคยต่อเป็นเพิง หญ้าคาออกไป มันจะมีต้นไม้ขึ้นมาชนตรงหลังคา ทีนี้ไอ้ตัวเล็กเขาก็แมวอะนะ มันก็วิ่งขึ้นต้นไม้แล้วก็วิ่งขึ้นไปบนหลังคา ไอ้นมสดมันก็ไปยืนมองแล้วก็ร้องหาน้องมันกลัวน้องมันลงไม่ได้ <laughs> นั่งเฝ้าอยู่เป็นชั่วโมงไง เนี่ยเขาก็จะอยู่อาการเนี้ยค่ะ คือถ้าเห็นน้องขึ้นไปในที่แปลกๆหรือว่าเห็นน้องหายไปเนี่ยเขาก็จะไปคอยจ้องอยู่งั้นแหละ วันนั้นไอ้ตัวเล็กมันวิ่งไปบนหลังคา มันก็นั่งเฝ้าอยู่ใต้ต้นไม้อะนะ นั่ง นั่งแล้วก็ร้อง ร้อง ร้องเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ร้องเรียก ไอ้น้องมันก็ไม่ประสีประสานะแมวเด็กเนาะ มันขึ้นไปบนหลังคาได้ มันก็ไปอยู่บนไอ้เพิงหญ้าตรงนั้น แล้วมันก็เป็นที่แปลกสำหรับมัน มันก็มองหายืนมองอยู่ข้างบนใหญ่ ไอ้ตัวพี่ก็นั่งรออยู่เป็นชั่วโมงจนแบบต้องไปเรียกให้มันลงมา มันถึงลงมาไอ้ตัวไอ้แมวอะ ความผูกพันสองสายพันธุ์เนาะ เพื่อนต่างวัย เจ้านมสดเขาก็เป็นหมาที่อารมณ์ดีขี้เล่น กัดก็ไม่เป็นหรอกพี่น้อง ตอนเอามาใหม่ๆมันจะมีพี่ตัวใหญ่ชื่อว่าโอเลี้ยง ตอนกลางคืนโอเลี้ยงจะเป็นหมาเพศเมีย นมสดก็เป็นหมาเพศเมีย โอเลี้ยงเขาก็จะไม่ออกนอกบ้าน เสร็จแล้วทีนี้ตอนกลางคืนหมาเพื่อนบ้านหมาในหมู่บ้านเขาก็จะหอนไอโอเลี้ยงอยู่ในบ้านก็จะหอนหอนรับกันว่างั้นเถอะ ส่วนไอ้ตัวนมสด หูผึ่งขึ้นแล้วก็หันซ้ายหันขวา มันก็คงสงสัยว่าเขาร้องอะไรกันอะไรมาเนี่ย <laughs> แต่ไม่ได้จับภาพมาให้ดู ออกมาเร็วตัวเล็กน่ะ พี่นมสดรออยู่เนี่ย เร็วๆพี่นมสดรอน้องอยู่เดี๋ยวเนาะเรียกน้องออกมา เร็วๆ เร็วๆเรียกน้องออกมาเร็วๆ ไอ้น้องก็เก๊กขี้เล่นนะแอบซ่อน จะออกมาไหมไม่ออกแม่จะปิดคลิปแล้วนะ ออกมาให้กลุ่มคนรักสัตว์เขาดูหน่อยเร็ว เร็วเร็วเลย
ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่ด้วยจ้า บ๊ายบาย